คนหาปลา เรื่องเล่าก่อนนอนคืนนี้ เป็นเรื่องราวของพี่สมพงษ์ ที่มีอาชีพออกเรือหาปลาตามลำคลองในหมู่บ้านและหมู่บ้านข้างเคียง ในคืนที่เงียบสงัด น้ำในแม่น้ำกระเพื่อมไหวเบาๆ พี่สมพงษ์ออกเรือหาปลาตามลำคลองในหมู่บ้าน อย่างที่เขาทำเป็นประจำทุกคืน โดยเฉพาะคืนที่มืดมิดเช่นนี้ เขาชื่นชอบบรรยากาศของท้องน้ำที่ปราศจากแสงสว่าง ยิ่งมืดยิ่งดี เพราะเขาเชื่อว่า ปลาจะหลงว่ายมาติดตะข่ายได้ง่ายขึ้น เสียงน้ำกระทบแผ่วเบาเป็นจังหวะ ใต้เรือพายเล็กๆของพี่สมพงษ์ เรือของพี่สมพงษ์ลอยตามลำคลองห่างไกลจากผู้คน แม้กระทั่งเสียงหายใจของตัวเอง ก็ได้ยินอย่างชัดเจนในความเงียบสงัด พี่สมพงษ์ พายเรือออกไปยังกลางแม่น้ำที่เขาคุ้นเคยดี ตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ นี่คือเส้นทางที่เขาใช้หาปลาเป็นประจำทุกคืน โดยไม่มีอะไรผิดปกติ จนกระทั่งคืนนี้ เอาละได้เวลาโยนแหแล้ว พี่สมพงษ์พึมพำกับตัวเอง ขณะที่เขาเตรียมแหในมือ ดวงตาของเขามองไปยังผืนน้ำเบื้องหน้า แสงจันทร์จางๆสะท้อนเป็นแสงสีขาวบนผิวแม่น้ำ ทันใดนั่นเอง เมื่อเขาเงื้อมือเตรียมเหวี่ยงแห สายตาของเขาก็เหลือบเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ไม่น่าเป็นไปได้ บางสิ่งที่ลอยอยู่กลางแม่น้ำ นั่นมัน พี่สมพงษ์พึมพำอย่างสงสัย เขาจับจ้องไปที่สิ่งนั้นอย่างไม่เชื่อสายตา เป็นร่างของหญิงสาวผมยาวปกคลุมไปทั่วหน้า ร่างของเธอลอยนิ่งอยู่บนผิวน้ำ เหมือนกับว่าเธอเพิ่งจมน้ำไม่นาน พี่สมพงษ์ขยี้ตาตัวเอง พยายามเพ่งมองอีกครั้งเพื่อให้แน่ใจว่าเขาไม่ได้เห็นภาพหลอน ใครกันมาอยู่กลางแม่น้ำดึกดื่นแบบนี้ พี่สมพงษ์ถามตัวเองด้วยความตกใจ ก่อนจะรีบพายเรือเข้าไปใกล้ หวังจะช่วยหญิงสาวที่เขาเห็น เธอจมน้ำหรือเปล่า เขาร้องตะโกนอย่างร้อนรน แต่เมื่อเรือเข้าใกล้เธอมากขึ้น ความรู้สึกแปลกประหลาดก็ถาโถมเข้ามาในใจของพี่สมพงษ์ หญิงสาวที่ลอยนิ่งนั้นไม่ขยับเขยื้อน ไม่มีการดิ้นรนเพื่อให้ช่วยชีวิต ผิวน้ำรอบร่างของเธอนิ่งสนิทเกินกว่าจะเป็นภาพของคนที่ยังมีชีวิต ทันใดนั้น หญิงสาวพลันพลิกตัวขึ้นมาช้าๆ ใบหน้าของเธอที่ปกคลุมด้วยผมยาว เผยให้เห็นดวงตากวงโบไม่มีเนื้อหนัง ผิวซีดขาวและมีคราบน้ำหยดจากร่างกายที่เริ่มเน่าเปื่อย เฮ้ยอะไรกัน พี่สมพงษ์ตกใจจนแทบจะปล่อยพายจากมือ เขารีบพายเรือถอยห่างออก แต่เสียงเย็นเยือกก็ดังขึ้นจากหญิงสาวคนนั้น ทำไมทิ้งฉันไว้กลางน้ำ เสียงนั้นแผ่วเบาแต่แหลมคม เหมือนเสียงกระซิบผ่านลมหนาว เธอ เธอเป็นใครกัน พี่สมพงษ์ตะโกนออกไป ทั้งตกใจและกลัวจนหัวใจแทบจะหยุดเต้น หญิงสาวลอยค้างกลางแม่น้ำ ดวงตากวงโบนั้นจ้องมาที่พี่สมพงษ์เหมือนต้องการคำตอบ เธอค่อยๆลอยเข้าใกล้เรือของเขา เสียงน้ำกระเพื่อมเบาๆใต้ร่างของเธอ ฉันเคยอยู่ที่นี่ แต่พวกเขาไม่ช่วยฉัน พวกเขาปล่อยให้ฉันจมลงไปในแม่น้ำ ไม่จริง ฉันไม่เคยเห็นเธอมาก่อน พี่สมพงษ์พยายามอธิบายเสียงสั่น ฉันไม่รู้เรื่องอะไรด้วย เธอคงเข้าใจผิดแล้วล่ะ พี่สมพงษ์ยังคงพยายามร้องบอกวิญญาณของหญิงสาว แต่เสียงหัวเราะเบาๆของวิญญาณนั้นดังก้องในความเงียบ ทุกคนต่างทิ้งฉัน แล้วแกก็เหมือนกัน สิ้นเสียง วิญญาณของหญิงสาวก็กระโจนจากผิวน้ำพุ่งเข้าหาพี่สมพงษ์อย่างรวดเร็ว ไม่นะ ไปให้พ้น พี่สมพงษ์พยายามพายเรือหนี แต่วิญญาณนั้นกลับโผล่ขึ้นจากน้ำ ด้านข้างของเรือ มือเย็นเยียบจับแขนเขาไว้แน่น ประดุจดังคีมที่หนีบลงบนข้อมือ แกจะหนีฉันไปไหนก็ไม่พ้น ไม่มีใครหนีจากความตายได้ วิญญาณของหญิงสาวร้องบอกแกพี่สมพงษ์ ขณะที่พี่สมพงษ์พยายามดิ้นรนอย่างสุดชีวิต น้ำในแม่น้ำเริ่มหมุนวน แรงดูดจากใต้ผิวน้ำ ค่อยๆดึงเรือของพี่สมพงษ์ลงไป พี่สมพงษ์ร้องขอชีวิตอย่างหมดหวัง ปล่อยฉันไปเถอะ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด อย่าทำฉันเลย แต่เสียงของวิญญาณสาวยังคงหัวเราะ และกล่าวประโยคสุดท้าย ก่อนที่จะลากพี่สมพงษ์ลงสู่ความมืดมิดใต้ผิวน้ำ แกเป็นคนหนึ่งที่ต้องร่วมชดใช้ ไม่ว่าแกจะเกี่ยวข้องหรือไม่ สิ้นคำพูดนั้น พี่สมพงษ์รู้สึกว่า ตัวเองถูกดึงลงไปในน้ำอย่างช้าๆ จนหายใจไม่ออก ความเย็นของน้ำแทรกซึมไปทั่วร่าง พี่สมพงษ์รวบรวมเรี่ยวแรงสุดท้าย พนมมือแล้วนึกในใจว่า อย่าทำฉันเลย สงสารฉันเถอะ ลูกๆของฉันรออยู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ลูกนับถือ ช่วยลูกช้างด้วยเถิด ถ้าลูกรอดตาย ลูกจะบวชให้เจ็ดวัน และเลิกอาชีพหาปลาอย่างเด็ดขาด แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่ออยู่ๆมีแสงประหลาดเจิดจ้าอยู่เบื้องหน้าพี่สมพงษ์ แล้ววินาทีนั้นก็เหมือนมีแรงบางอย่าง มาดึงเอาร่างของพี่สมพงษ์ขึ้นมาจากใต้ผิวน้ำ พี่สมพงษ์ไขว่คว้ามือไปทั่ว จนมือไปสัมผัสกับกาบเรือ เขารีบพยุงร่างขึ้นไปบนเรืออย่างทุลักทุเล และทันทีที่พี่สมพงษ์ขึ้นมาอยู่บนเรือได้ ก็ก้มลงกราบบนพื้นเรือ สาธุ ลูกขอกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยให้ลูกรอดชีวิตมาได้ แล้วลูกจะทำตามที่สัญญา พี่สมพงษ์รีบพายเรือกลับบ้านในทันที เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพี่สมพงษ์นั้น ไม่มีใครตอบได้ว่าเกิดขึ้นเพราะอะไร และทำไมพี่สมพงษ์ถึงรอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์ แต่สิ่งที่พี่สมพงษ์คิดคือ เขาได้รอดชีวิตมาจากคำสัญญาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่จะบวชจำนวนเจ็ดวัน และเลิกอาชีพหาปลาตลอดชีวิต เช้าวันรุ่งขึ้น พี่สมพงษ์รีบเดินทางไปที่วัด และได้เล่าเรื่องราวต่างๆให้แก่หลวงพ่อเจ้าอาวาสได้รับฟัง ซึ่งหลวงพ่อท่านก็บอกแก่พี่สมพงษ์ว่า ที่โยมรอดชีวิตมาได้ เพราะชะตายังไม่ถึงฆาต รวมทั้งบุญกุศลที่โยมได้ทำเอาไว้ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่โยมเคารพนับถือ คงจะมาช่วยปัดเป่าอันตรายในครั้งนี้ ก็ขอให้โยมทำตามสัญญาที่ให้ไว้ก็แล้วกัน พี่สมพงษ์ขอให้หลวงพ่อเจ้าอาวาสทำการหาฤกษ์ในการบวชให้ และเมื่อถึงกำหนดวันเวลา พี่สมพงษ์ก็บวชให้ตามสัญญาที่ให้ไว้แก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และหลังจากที่พี่สมพงษ์สึกออกมา ก็เลิกทำอาชีพหาปลาไปตลอด เหตุการณ์นี้ได้เปลี่ยนชีวิตของพี่สมพงษ์ไปตลอดกาล รวมทั้งได้ทำให้พี่สมพงษ์สอนลูกๆอีกสองคนให้หมั่นทำบุญเป็นประจำ และพี่สมพงษ์กับภรรยาก็หันมาถือศีลในทุกวันพระอย่างเคร่งครัด บางคนอาจไม่เชื่อเรื่องบุญบาป แต่สำหรับเหตุการณ์ในครั้งนี้ของพี่สมพงษ์น่าจะเป็นสิ่งยืนยันได้ว่า บุญกุศลที่มีเมื่อถึงเวลาคับขัน ก็จะช่วยให้เราพ้นทุกข์ได้ เช่นเดียวกับพี่สมพงษ์นั่นเองสำหรับเรื่องเล่าก่อนนอนคืนนี้ ขอขอบคุณทุกท่าน และอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้แก่เพื่อนๆ และท่านที่ต้องการแบ่งปันประสบการณ์หลอน หรือเรื่องเล่าสยองขวัญให้กับเพื่อนๆได้รับฟัง สามารถส่งมาให้ผมได้ทาง e-Mail และแอปพลิเคชัน ไลน์ ขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ